พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึงเมื่อครารับศีลล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก เปาโลกล่าวว่าท่านไม่ละอายที่จะประกาศข่าวดี ทั้งนี้เพราะมีผู้คนมากมายต่อต้านและเยาะเย้ยท่าน พวกเขาไม่เชื่อในเรื่องที่ท่านประกาศ แต่กลับดำเนินชีวิตไปในทางบาป เปาโลจึงยืนยันอีกครั้งอย่างหนักแน่นถึงข่าวดี ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพระอานุภาพของพระเจ้า และจะช่วยให้ผู้มีความเชื่อได้รอด พระเจ้าทรงเป็นความจริงและความดี พระองค์เป็นความรอดหนึ่งเดียว สำหรับเปาโล การมีความเชื่อคือการไว้วางใจและเชื่อฟังความจริงที่ให้ชีวิต ความเชื่อคือการพึ่งพาพระเจ้า ไม่ใช่พึ่งพาตนเอง ดังนั้นการมีความเชื่อจึงตรงกันข้ามกับการปฏิบัติตามระเบียบเก่าของธรรมบัญญัติ เพราะความเชื่อคือการนอบน้อมที่จะปฏิบัติตาม แต่การปฏิบัติตามธรรมบัญญัติเป็นการแสดงความสามารถของตนเอง ความเชื่อจึงเป็นการเชื่อฟังที่เป็นเงื่อนไขเดียวของความรอด เปาโลยังมองว่าข่าวดีแห่งพระวรสาร คือพระอานุภาพนิรันดรของพระเจ้า ข่าวดีจึงนำความรอด ความสมบูรณ์ และชีวิตมาสู่ทุกคนที่ยอมรับข่าวดี ไม่ว่าจะเป็นชาวยิวหรือคนต่างชาติ ซึ่งเปาโลได้ประสบด้วยตนเองว่า พระเจ้าทรงความยุติธรรม ดังที่ได้เห็นจากชะตากรรมของบรรดาผู้ที่ไม่เชื่อ และปฏิเสธพระเจ้าอย่างสิ้นเชิง พวกเขาทั้งหลายตั้งแต่ในอดีตจึงต้องพบพระพิโรธ เพราะความชอบธรรมและความยุติธรรมมาจากพระเจ้า แต่ถึงอย่างนั้นมนุษย์ก็ยังปรารถนาที่จะทำบาป พวกเขายังเลือกสิ่งที่เป็นของปลอมมากกว่าที่จะเลือกความจริงอย่างพระเจ้า เมื่อตกในบาป มนุษย์จึงต้องอาศัยความชอบธรรมที่พระเจ้าเท่านั้นจะประทานให้ได้ ดังที่เราได้เห็นจากพระอานุภาพที่มีต่อเรื่องต่างๆในชีวิต ที่ปรากฏชัดเจนแก่ปัญญาของเราที่เป็นสิ่งที่ทรงสร้าง สิ่งเหล่านี้จึงต้องทำให้สามารถตระหนักถึงแหล่งที่มาของเราเอง แต่เมื่อไม่เชื่อและไม่นมัสการพระเจ้า จึงเป็นเรื่องที่ไม่สามารถแก้ตัวได้คริสตชนต้องไม่ให้สิ่งใดมาแทนที่พระสิริรุ่งโรจน์ของพระเจ้า อย่าตกอยู่ในความปรารถนาฝ่ายต่ำจนต้องทำความชั่ว อย่าไปนมัสการสิ่งสร้าง แต่จงนมัสการพระผู้สร้าง วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอให้เราได้ตระหนักว่า พระเจ้าทรงเป็นผู้สมควรได้รับการถวายพระพรตลอดนิรันดร
โปรดทรงข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึงเมื่อข้ารับศีลแล้วนั้น นั้นชีวา หันมาถึงบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้า